ติดแล้ว แดนจะครับเนี่ย จะครับบอก
เรียนครับบอก
มาเดี๋ยวครับ ติดแล้วเดี๋ยว บอกแล้วยังไหน
ไม่เออ
ไม่มี
ไปที่อย่างยาก
ร้อยลงมันนี้ไหม
เอ๊ะ
ว่าเราก็เป็น
อะไรเท่าไหร่แล้ว เสื้อแดงเนี่ย
แล้วนะ
เอา ไปเลย
อ่ะบอกน้ำเด้ออยาก เราเลย ที่
ขึ้นตรงกันตรงกัน
ก็เหยียบมาแป๊บนึง
อ๋อตรงกัน เสียงมันห่วงเลยเห็นบอก หักเลยหักซ้ายไปเลย
หักเลยหักเลย เลยเลยหมดเลย หมดแล้วไปเลย โอ้ยจะไป
เป็นคนที่ใหญ่
ฮะ
ให้ถือโทรศัพท์ แรงขึ้นไปเจ๊เจ๊จ๋าขึ้นไป ไปกับสวนไม่ใหญ่กันเลย
ได้
คะแนน คือให้ไม่ใหญ่จ๋าเนี่ย ไปสวนไงมึงเรียนชาติแบตมึงมึงเป็นจะไหน
ตรงไปเลยบอก
ผมไปเลย มือเท้าอยู่ ทำไงก็ซ้ำเลย
โอ้ง่าย ก็ง่ายนะ โอ้สั่น
ขึ้นมันที่เรียนเลยอบตว่ามันตัด มันเรียนในแค่ยี่สิบมันตัด
อ๋อ โอ้ยมือสั่นเลย
หัวสปริงหัวลม ด้วยสามหัวเป็นหัวนี่ เปิดเดียว
สามนาทีเอง
เบิ่งมันหมุนเลขว่าดัง
หมุนหมุนมาเนี่ย
หมุนแล้วเนาะเอาสิบแปด
เดี๋ยวคว้าก็ได้
ฮะ
เดี๋ยวคว้าก็ได้
หัวไปทางหน้า
ไปหน้าก็ได้ทางนี้ทางนี้
พ้นไหมเนี่ย
เอาเร็วแต่เสียงแล้วเนาะแต่ของขึ้นอย่าให้ดับเด้อดับมาช่วยเด้อ ว่ามีแบตพ่วงเลย เสียงรถพ่วงครับ อู้เยี่ยมเกียร์สามสี นิ่มวะ
นิ่มมาก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวขับไปน้องบัวนี่เมาเลยเด้อ
<laughs> เหมาเลยใช่ไหม
เราขับหนักมาจากเมืองเลยมาถึงเมืองกวดเรายังขับมาแล้วว่าอะไร
คืออะไร
กล่องไม่ใช่รุดมือเลยสั่นเลยดิ สั่นเลย สั่น
บอกไอโฟนจะได้พงงามเขาเลย
ไอโฟนมันกล้องสดเนาะ
อืม
หมดเกียร์
เกียร์อะไร ผิดเกียร์ มันไม่ได้ตบหรอกเกียร์ธรรมดา
แม่นหมอ
มันมีตบ อันนี้หามันหรอ
อันนี้หก
หกเออหกมันเดินหน้าเจ็ด เบาวะ
เบา เบาวิวเลยอ่ะ
ความเร็วเท่าไหร่
ห้าสิบ
บอกเขามาเลี้ยวทางนี้ ล็อกความเร็ว
ต่างกันบ่กับรถพ่วง รถพ่วงมันเป็นดึงดึงบ่
แม่ บอลรถเบามันคือกันอยู่เนี่ย
ไม่เคยขับรถพ่วง แล้วรถหนักล่ะรถหนักแบกตามน้ำหนักมันเป็นอย่างนี้วะ
เคยขับเลยรถแบกเคยขับเทื่อเดียว
ขึ้นเจ็ดมั้ง มันจะอืดบ่ อยากรู้ว่าคันนี้เดิมๆครับบ่เคยแม็กเลยต่างกันบ่เอา อืดบ่
ไม่อืด
แม่นบ่
เนี่ยมันก็ไปมันก็ตามตีนอยู่นะตัว
ตอนนี้อยู่ที่พัฒนาพันรอบอยู่ความเร็วเท่าไหร่
ความเร็วหกสิบ
สิบไม่ถึงพันรอบ มันเป็นตาต้องแมปอยู่วะคือจังไหน
อันนี้ว่าในร่องรถนะ
เดิมๆ
เดิม
ไม่เคยแบกต้อง
ยังไม่คือยังยังว่าเด็กขับรถหนักเป็นบอ
แม่น
แต่ว่ารถเบามันก็ไปอยู่ได้ล่ะ รู้ป่ะ
ยังว่า
ยังได้
ท่านเทียบกับพ่วงตัวเปล่า
กับรถแมพเหรอ
แม่นต่างกันปะ
ก็ต่าง
เอาครับครับสามหกแม่เดียวสิเดิมเดิม
เลี้ยวเหรอ
กลับรถเลยกลับบ้าน โอ้เสียนรถพ่วงเหยียบขาด เสียของเลย ลุงเหลาวันนั้นปลาเหลาปลาเหลาคุณปลาเหลาคุณ
ใคร
ไปแล้วไปแล้ว
ปลาเหลา ส่งลุงเหลาบ่
แม่เนี่ยไม่เห็นทาง
เอาถอยเลยไม่ยากเลย เดี๋ยวได้ผล
เดี๋ยวลุงเหลาไปก่อนลุงเหลามาแล้ว
ให้รถมันออมดี เสียงรถมันคือเป็นจังซี่
เอามันหลอบมันสิเลยถ้าใช้เกียร์มันสิอันนี้หลอบมันสิลง
ถอยไหมนี่
ไปยังลุงเหลา
ยัง
ยัง
เนี่ยลุงเหลาจอดท่าบ่
พอ
แม่ลุงเหลาบ่ ลุงเหลาไปไถสวน
เหงาอ่ะเนาะ
แมน นี่แต่บอนี้
บ่ ให้ไปส่งมาผู้บ่าวว่าซั่น ผู้บ่าวเหลา
ถอยเลยนะ
เดี๋ยวเขาไปปูบันไดไปส่งลุงเหลาป่าวะ ไปไปเลย ไม่ได้ปูบันไดลัดเราเลยเราไปส่งเราเลย ตรวจแล้ว
โอ้ จะแห้งอยู่เลยล่ะ
แห้งบ่
แห้งอยู่
ที่จริงหนึ่งไม่ต้องใส่ก็ได้เห็นบ่
แม่
อุ้ย รถพวกนี้มันต้องเล่นเกียร์ไม่ต้องไปเล่นคันเร่ง
ใส่เกียร์ลัดขึ้นรถพ่วงเลยเดี๋ยววันนี้
ฮะ
ใส่
ไหนจะเป็นยัง
สี่หก
มันสิอืดกว่าหน่อยเออ
นี่ไง
ตัวนี้มันเป็นห้าหรอบ่มันหกหรอ
หก
หกแล้ว
เพราะว่ารถพ่วง
รถพวก
สามหนึ่งสาม
แล้วก็ตบเลย
แมนตบเลย เอาไปจอดได้นี่ จอดใส่
ขี่แซงเราขี่แซงเราแล้วปูบันไดให้เราแล่นขึ้นเลย
ยิงนี่
เล่นทีพอกันเดี๋ยวพวกผมเราขี่แซงเราไปเลย
เนี่ยเจ๊จ๋า ลงแล้ว เนี่ยแกแกเหยียบไส้อะนะ
ฮัลโหลฮัลโหล
แน่จอดก่อนเดี๋ยวค่อยไปส่งจอดก่อนเดี๋ยวค่อยไปส่ง แอบแอบแอบใช่ปูวันไหนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่จ้า เหยียบคาด เคยปูไหนบ่
ยกยกกันขึ้นยกข้างขวาไหม
ยกยกยก
ยกข้างขวาขึ้นเห็นไหมขั้นโยกไหม
ไหน อันนี้นะ
อืม
เออยก
ใช่ใช่
ยกปล่อยขาดปล่อยขาด เดินหน้า เดินหน้า
เออ
โอ้
มันพับมันพับ
เอามาเลย
เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น
ฮะ
บันไดพับบันไดพับเขาเกี่ยวประสัน
เอาคืนจริง
ยกขึ้นก่อน
แมนเอาขึ้นก่อน
กดลง
เอา
เอาขึ้นเอาขึ้น
ลงแล้ว
ปล่อยขาด
จะใส่เกียร์ไปไหม
เอา มันพับแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
พับ
ยกขึ้น อย่าฟังใส่เกียร์ เออ ยกขึ้นเออกดลงกดลงกดลงให้มันขึ้น
กดแล้ว
กดลงปล่อยขาดก่อน
กดแล้ว อ่ะ
เออมันขึ้นก่อน พ่อพ่อแห้งปล่อยอย่าไปเล็ง
ได้ปะ ได้ไหม
มานี่ก็ ยกขึ้นให้น้อย ยกขึ้น
อ่ะ
อย่าไปเร่งเครื่องไหมล่ะ
ไม่ได้เร่ง
แม่นบ่เอา ยกขึ้น
ยกแล้ว
ไปเขาเกียร์เลย
พ่อพ่อพ่อ
เขาเกียร์
เดินหน้า มันต้องค่อยๆยก
ได้บอ
ขึ้นไปเดินหน้าไป ยกขึ้นยัง
ยก
อ่ะบอลลงอ่ะ
อ๋อเดินหน้าเราก็ยกแค่น้อยๆบอก
เออนั่นแหละเออนั่นแหละมันปูแล้ว
นี่เหรอได้ยัง
น่ะปูล่ะ
เออ
เสร็จยัง
เสร็จแล้วขาตั้งไม่ขาตั้งไม่ต้อง
พี่เกียร์ฝาก พี่เกียร์ฝาก
เกียร์ฝากตรงไหน ปิดตรงไหนแดง
อืม มาแล้ว เตรียมพร้อมอ่ะ
ขึ้นแล้ว
อืม
<laughs> โอ้โห
เก็บหน่อย โอ้ ลงลงเลย เออ
ไหนเอาหน่อย
พี่เกียร์ฝาก
ไหนเกียร์ฝากตัวไหน
ฮะ
เกียร์
ใช่สุดคุณมาเรียน
ไหนแดน ร้อยสด กด เอาลงเลยปะ
สุดยังสุดยัง
ปิด
ไปแล้วไปแล้ว
ปิดยัง
พี่เกียร์ฝาก
ปิดแล้ว
ไปแล้ว
สวนนะ
สวนสวนลุงเหลาแหละ
รถไถก็ขึ้นแล้วเนาะ
คือแล้วไปเลย ปิดไฟเลี้ยวด้วยนะ
ไป
ไปเลย เนี่ยนะเรารถไถ
แดนเจ้าหน้าที่เหรอแดน
สิบสามนาที
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเอา
เฮ้ย
รถไถไปส่งป๋าเหลานะคะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย แดงกดสีแดง